เคสจัดฟันใสของนิวนะคะ ก็ราคา 49,000 นะคะ ไม่จำกัดจำนวนชิ้นงานนะคะ แล้วก็สามารถทำได้ทุกฟันเลยค่ะ ไม่ว่าจะฟันเกฟันซ้อนฟันแบบมีปัญหามากมายก็จัดการได้หมดเลยค่ะ แล้วก็คุณหมอเนี่ยจะออกแบบเฉพาะบุคคล มีแผนให้ครบจนเสร็จสิ้นเลยค่ะ ก็ดีมากๆเลยค่ะตรงนี้
ทำไมถึงเลือกเป็นจัดฟันใส เพราะว่าเป็นวิธีที่สะดวกแล้วก็รวดเร็วที่สุดนะคะ จากที่จูได้ทำการศึกษามาทำให้เราทำงานได้ง่ายมากขึ้นนะคะ ใช่ เพราะว่าเราอาชีพ Influencers เนาะมันก็ต้องใช้แบบรอยยิ้มซะส่วนใหญ่ค่ะ
Käse เนี่ยเท่าที่รู้มาเนี่ยเขาบอกว่าประสิทธิภาพเนี่ยเทียบเท่ากับของเมืองนอกเลย แต่ว่าอันนี้มันเป็นของแบรนด์ไทย ราคามันพอที่จะจับต้องได้ ไม่ใช่แค่เรานะ ไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะครับบุคคลธรรมดาทั่วไปก็สามารถจับต้องได้ และอีกอย่างหนึ่ง คือมันมีการออกแบบเฉพาะตัวบุคคลด้วย มันไม่ใช่แค่แบบว่า คือเขาไม่ได้ใช้ pattern ที่แบบว่าเฮ้ยเรา เอาของคนนั้นมาใช้กับคนนี้เอาของคนนี้มาใช้กับคนนั้น คือมันแค่คนใดคนหนึ่งไปเลยฉะนั้นมันก็จะเหมาะกับแต่ละคน เพราะบางคนเนี่ย ฟันห่างฟันเกมันจะไม่เท่ากัน
หลายคนบอกว่าแบบดัดฟันแล้วแบบเจ็บปวดฟันมากทรมานมากกินข้าวไม่ได้กินข้าวได้น้อยลงอะไรอย่างเงี้ยพอได้มาดัดอ่ะมันก็ไม่ได้เจ็บขนาดนั้นแล้วมันก็แบบสะดวกสบายต่อเราด้วยคือแค่พอจะกินอะไรก็ถอดออกแล้วก็แค่ใส่กลับเข้าไปใหม่มันก็เลยแบบไม่ได้ยุ่งยากอะไรขนาดนั้นนะคะ
รู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง เหมือนอาชีพเรามันต้องพูดกับหน้ากล้องตลอดเวลา ซึ่งการที่เราพูดกับหน้ากล้องเนี่ยฟันล่างของเรามันขยับตลอด คนที่เขาดูเขาก็เห็นแล้วเรารู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองอะพอเวลาที่เราแบบแต่งหน้าทาลิปอะไรอย่างเงี้ย เราแบบเปิดปากลงปุ๊บเขาก็จะเห็นชัดเจนเลยว่าฟันเรามันซ้อนกัน เราไม่สะดวกที่จะต้องแบบว่ามีฟันเหล็ก ยิ้มเป็นฟันเหล็กอะไรอย่างเงี้ย คือเรารู้สึกว่าเหมือนเราชอบแบบนี้มากกว่า แล้วก็รู้สึกว่ามันจะสะดวกสบายมากกว่า
พอหมอมาให้ดูครั้งเดือนที่แล้วฮะรอบแรกก็รู้สึกว่ามีกราฟิกมาให้ดูก็คือแบบเฮ้ยแป๊บเดียว 5 เดือน
ใช่
แล้วคืนนี้เราใส่มาประมาณ 1 เดือนละ
อ่า
ก็ ทุกครั้งที่ทุกอาทิตย์ที่เราเปลี่ยนฟันนะครับ
ครับ
ก็เราก็จะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆ
ใช่ คือฟันเราจะขยับทุกๆ
ทุกครั้ง
step ที่แบบคุณหมอเขาจัดการให้เราเนี่ยครับ
ใช่รู้สึกว่าเออน่าจะทำตั้งนานแล้วจริง
เออจริงถ้ารู้งี้มาทำนานแล้วครับ